ท่าตูมถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมเนื้อดี ประเพณีเรือยาว ข้าวหลามขึ้นชื่อ เลื่องลือทุ่งกุลา งามตาแม่น้ำมูล ค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้เนาะจ้า ยายแตนเก็บเอาภาพบรรยากาศ และก็พาชมบรรยากาศที่ริมแม่น้ำมูล อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์เนาะจ้า หลังจากที่ยายแตนได้ใช้เวลาในวันหยุดวันว่าง วันพักผ่อนในการท่องเที่ยวนะคะ มื้อนี้ก็ไปเที่ยวชมการแสดงของช้าง อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ช้างนะคะ หรือคชศึกษาหมู่บ้านช้างนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่กลับแล้วกะแวะรับประทานอาหารกันเนาะจ้า สิเป็นร้านอาหารป่า ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมูลเนาะค่ะ กะมีอาหารหลากหลาย เพิ่นมีเมนูให้เฮาเลือกนะคะ เลือกอาหารในการที่สิรับประทานค่ะ บรรยากาศดีกะอดบ่ได้ที่สินำเพื่อนๆ พาเพื่อนๆ รับชม สัมผัสกับบรรยากาศยามบ่ายๆ นะคะ ยามค่ำยามเย็น <laughs> สิเย็นสิบ่ายกะค่ำกะสวยงามนะคะ เพื่อนๆ คะ มาเป็นครอบครัวนะคะ อันนี้ครอบครัวของยายแตนนะคะ มื้อนี้ก็พากันท่องเที่ยวชมการแสดงของช้างนะคะ เพื่อนๆ คะ หลังจากชมการแสดงแล้วก็หาร้านอาหารแวะกินแวะรับประทานค่ะ กะมีความสุขดีนะคะ บรรยากาศยามเย็นกับแม่น้ำนะคะ น้ำสวยงามค่ะ เป็นที่ท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยว เอาหลานน้อยมาพร้อมเนาะจ้า มื้อนี้ผูกเปลให้หลานน้อยนอนพร้อม ญาติๆ ก็พากันรับประทานอาหาร แต่ช่วงนี้กำลังนั่งรออาหารนะคะ ก็เลยพาชมบรรยากาศซะก่อนนะคะ ก่อนที่จะรับประทานอาหาร ก็ยังบ่ทันฮู้ว่าอร่อยหรือบ่อร่อย แซ่บหรือบ่แซ่บนะคะ ชมบรรยากาศซะก่อน บรรยากาศนี่ถือว่าสวยนะคะ สุดยอดอีหลีค่ะ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันเปิดไฟนะคะ เพิ่นเตรียมไฟไว้เวลาค่ำคืนนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ข้าวหลามก็แซ่บๆ ลืมพาหมู่กิน กินไปหมดแล้วล่ะค่ะ ข้าวหลาม ข้าวหลามอร่อยนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์นี่ ถือว่าขึ้นชื่อนะคะ ข้าวหลามท่าศิลานะคะ ค่ะ กะขอขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ให้มีความสุข มื้อนี้ยายแตนก็ส่งความสุขตอนเย็น ตอนค่ำให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวยายแตนจะขออนุญาตรับประทานอาหารแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ